สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากับฝน พรำเริ่มตกแล้วนะคะ และข้างหน้าก็คือ บอนนะคะ บอนสีที่บ้านโบการเกษตรมีนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าทำไม โบถึงอยากทำ ช่องทางการเกษตร เพราะว่าจะได้ ผลักดันตัวเองให้รู้จักกับ ชนิดของพืชชื่อพืชการดูแล และโบยังไม่ทราบเลยว่า บอนตรงหน้านี้มีชื่อว่าอะไร ใครทราบบอกด้วยค่ะ ช่วยโบด้วย ก็จะมี กระถางนี้ แล้วก็กระถางนี้ และก็มีข้างในอีกนะคะ ซึ่ง ยังไม่ได้ทำการ ดูแลสวนตัวเองเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือ สวนข้างบ้านของโบการเกษตรอย่างแท้จริงค่ะ ก็ขอฝากใน อ้อมอกของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ เป็นช่องน้องใหม่ ที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในการรักต้นไม้ คนรักต้นไม้นะคะ โบชอบปลูกต้นไม้เพราะว่าต้นไม้น่ะ ถ้าเราดูแลเขาดี เราใส่ใจเขา อย่างถูกหลักนะคะ บำรุงต้น ให้ปุ๋ย รู้ว่าเขาชอบน้ำแบบไหน หรือว่าเขาชอบ แดดน้อยแดดเยอะ เขาก็จะผลิใบและก็ บางชนิดที่มีดอกก็จะออกดอกให้เรา อย่างสวยงาม แต่ถ้า กับคนไม่แน่ใจนะคะ และเวลาเครียดโบก็จะมา ดูดอกไม้ เพราะว่าดอกไม้เนี่ย เขา จะสื่อสาร ภาษาจิตใจกับเรานะคะ และนี่อันนี้ก็มีดอกนะคะ ฉะนั้นโบก็ขอฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็น เวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้คนรักการเกษตร ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ